สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมาส์มันคันปากเต๋าทีพูครับ
เมามันคันปาก ชวนไปกับพบคร
ช่วงัแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยนะฮะดีไนท์นะฮะหลับเต็มอิ่มนอนเต็มตื่นตื่นขึ้นมายังไม่มึนนะฮะหลับได้ลึกด้วยเช่นเดียวกันบำรุงสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันนะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีไนท์นะฮะออกฤทธิ์คล้ายกัญชงเพราะว่ามี
บ ครับ
L-theanine นะฮะสารสกัดตัวหนึ่งนะทำให้สมองของเรารู้สึกผ่อนคลาย สารสกัดจากกาบ้านะฮะลดความเครียดลดความวิตกกังวลนะฮะสำหรับคนหลับยากเลยทีเดียวนะฮะวิตามิน B12 ดูแลระบบประสาทบำรุงระบบประสาทด้วยเช่นเดียวกันนะฮะสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ทำให้หลับได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะฮะผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีอย.ถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาขายกันกล่องละ 600-800 บาท
ครับ
ปัจจุบัน 1 แถม 1 ราคายังไม่ถึง 390 เลยครับ
อ่ะวันนี้นะครับ1แถม1กับดีไนท์นะฮะราคาพิเศษเพียง380 บาทเท่านั้นใครสนใจครับเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วนะครับเบอร์นี้เลยครับ0917694693นะครับหรือที่ LINE แอปพิมพ์ไซตามด้วยดีไนท์เพราะดีไนท์ดีต่อสมองดีต่อร่างกายและดีต่อคุณนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะเมื่อวานไปไหนมาคะ
เมื่อวานมีคุณหมอนะตรวจเอ็กซเรย์กระดูกคร
กระดูกันะไม่ใช่กะอย่างอื่นนะ
บ กระดูกครับ
นึกว่ารับงานหนัก
งานหนักอะไร
งานหนักแบบว่าได้เพื่อนใน Facebook ไปเยอะ
ไม่ใช
กินอิ่มได้งานหนัก
่ ไปตามนัดคุณหมอแหละนะฮะ
แล้วหมอบอกว่าไงอ่ะว้ายตายแล้วหมอบอกว่าไงอ่ะ
อะไรอ่ะ
หมอบอกว่าไง
อ๋อก็คือที่เคยกระดูกนิ้วแตกไงหายแล้วเรียบร้อยหมอไม่นัดแล้วนะครับ
เออ แล้วหมอบอกว่าให้ไปทำเล็บเจลใช่ไหม
<laughs> ไปทำทำไมอ่ะ
ทำเล็บเจลเพราะว่าอ้าวมันจะได้ทำให้เรานี่แข็งแรงเล็บจะได้ไม่หักอีก
เพื่อ โอ้โห เล็บมันไม่ได้หักกระดูกมันหัก
นั่นแหละให้ทำต่อเล็บเจลเพราะเราจะได้ใช้นิ้วอย่างป้องกัน เวลาจะติ้วเต้าอะไรจะได้ป้องกัน
โอ้ยไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ
อ่ะเริ่มต้นวันนี้คุณผู้ชมฮะมาแล้วนะครับไปดูคุณกานต์ วิภากรดีกว่า
ทำไมคะพี่การมีอะไรอีกหรือเปล่าคะ
ประสบอุบัติเหตุนะครับ
โอ้ย
ก่อนขึ้นรถตู้ไปศาล
แหมเคราะห์ซ้ำ ก็ซ้ำกรรมซัดเนาะลูกก็ไม่มา
นะครับ งานนี้นะครับเตรียมเดินทางไปศาลกับสามีกับคุณเสกโลโซแต่ปรากฏว่าเกิดเหตุไม่คาดคิดครับเพราะคุณกานต์เนี่ยประสบอุบัติเหตุล้มก่อนขึ้นรถตู้ครับทำให้ไหล่หลุดจนต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนเลยซึ่งตอนนี้นะครับได้รับการเข้าเฝือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ทำไมอีก ค่ะ
ขณะที่คุณเสกเองก็ได้มีการแยกตัวนะครับเดินทางไปตามที่ศาลนัดหมายเอาไว้ทั้งนี้เองเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งทางด้านของคุณเอมมี่แม็กซิมก็ได้มีการโพสต์อัปเดตเหตุการณ์ผ่านทาง
ศาล
Facebook ระบุว่าเราจะอยู่ดูแลกันไปเนอะพี่กานต์หกล้มก่อนขึ้นรถตู้เดินทางไปศาลตอนนี้ส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วส่วนพี่เสกก็แยกไปศาลครับตอนนี้ทุกอย่างเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
ตอนนี้เอมมี่ขอไปดูแลพี่ก่อนพี่เก๋ก็ยังไม่ได้กินข้าวนะฮะพี่เก๋คือใครคุณแม่
น้องไม่การไม่แน่ใจอ่ะ
น่าจะเป็นญาติน่าเป็นพี่น้องกันแหละนะฮะพี่เก๋ก็ยังไม่ได้กินข้าวพี่กานต์ไหลหลุดตอนนี้เข้าเฝือกอยู่ค่ะซึ่งก็มีแฟนๆนะครับติดตามทราบข่าวอยู่ก็ให้กำลังใจคุณกานต์
เออ ไหลหลุด
วิภากรกันอย่างมากมายเลยพร้อมอวยพรให้หายไวๆนะครับ
ค่ะ
โดยทางด้าน Facebook ผู้ใกล้ชิดเสกก็ได้มีการโพสต์ภาพสุดอบอุ่นนะฮะที่แฟนคลับหลายคนรอคอยเป็นภาพที่ลูกทั้งสองคนเนี่ย
มาใช่ไหมมาที่ศาลหรือมาที่โรงพยาบาล
น่าจะไป ศาลครับ
อ้าวทำไมลูกไปโรงพยาบาล
ก็คือน้องเสือกับน้องกวางเนาะมาให้กำลังใจคุณพ่อที่ศาลด้วยพร้อมทั้งสวมกอดกันนั่งพูดคุยกันตามประสาพ่อลูกนั่นเองนะฮะ
เออ อ๋อ เออเห็นไหมล่ะพ่อนั้นมือพ่อกับมือลูกใช่ไหม
นะครับ ครับ
โอ้นะฮะคนเราเป็นพ่อลูกครอบครัวกันนะคะตีให้ตายยังไงเนี่ยนะคะ ก็คือสายเลือดเดียวกัน
อืม
นะคะทรัพย์สมบัติทุกอย่างของพี่กานต์พี่เสกเนี่ยเขายกให้ลูกให้เขาหมดเลยนะ ลูกหมดเลยสมบัติทุกอย่างเนี่ยยกให้ลูกหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้าน
อืม
นะคะเงินทองนะคะยกให้หมดเลยนะคะพ่อแม่ก็เหมือนกับสร้างกันใหม่อีกรอบหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ของโอมนี่คุณพ่อคุณแม่ยกอะไรให้บ้างแล้วยัง
ยังครับ
เราต้องหาเองหรือว่ายังไง
ต้องหาเอง
แล้วเรามีสมบัติอะไรบ้าง
ไม่อยากตอนนี้ยังไม่มีก็คือเขายังไม่ได้ยกให้ไง
มีอันนึงติดตัวมา
อะไรอ่ะ
นาผืนน้อย
นาพื้นน้อย ตอนนี้เตียนไปแล้ว
อุ้ยจะอ้วก เห็นไหม
จะอ้วกอะไรอ่ะ
นี่เขาหัวเราะมึงอะ
ก็ไม่มาถึงนาไง
เขา หัวเราะ นาผืนน้อย แล้วบ่อกุ้ง
เฮี้ยนเตียนมาแล้ว
มันเป็นบ่อกุ้งไปแล้วนะคะเป็นหลุมลึกๆเป็นบ่อลึกๆเป็นบ่อกุ้ง
ตอนนี้บอกกู ผิด เป็นหลุมอุกเขาเรียกว่าอะไรนะ
มาบ่อกุ้งสุพรรณเลี้ยงกุ้งเยอะ
ไม่จริง
ไม่จริงบ้าเลยญาติกูเลี้ยงกุ้งเจ๊งไม่รู้กี่รายแล้ว
จริงทำไมอะนะ
เจ๊งหมด
ตอนน้ำท่วมปะเนี่ย
โอ้ยเจ๊งมาก่อนน้ำท่วม
จริงเหรอเพราะอะไรโควิดเหรอหรือว่าอะไร
เจ๊ง คือเขาเลี้ยงน้ำเขาสมัยก่อนเขาเลี้ยงกุ้งสุพรรณนี่จะเลี้ยงกุ้งเยอะเนาะเลี้ยงกุ้งเยอะมากโดยเฉพาะกุ้งแม่น้ำนะครับกุ้งแม่น้ำเยอะมาก
อืม เยอะบอกกุ้งแม่น้ำแล้วก็ กุ้งเลี้ยงเยอะ
แล้วก็ มีลูกเขาเนี่ยก็เป็นญาติพี่เต๋าเนี่ยแหละนะคะเขาทำงานแล้วก็คุณพ่อก็เป็นอาจารย์เขาก็เลี้ยงกุ้งตอนเช้าลูกก็ตื่นแต่เช้า
ครับ อือฮึ
เหมือนเขาจะเปิดกระแสไฟฟ้ารอบบ่อกุ้งอ่ะไม่ให้อะไรเข้าไป
เออ อ่ะฮะ
ในบ่อกุ้งอ่ะ
เขาป้องกันเช่นพวกสัตว์ไงไปกิน
และลูกเป็นเด็กไง
เอ้า
ลูกเป็นเด็กไม่รู้ไง
อืม
เดินไปโดนไงไฟช็อต
เออ
ไฟช็อตพอไฟช็อตตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งลูกไม่เหมือนเดิมละ
เออ
จากที่เป็นเด็กเรียนเก่ง
เออ
เรียนเก่งมากเลยนะคะเรียนเก่งแบบโคตรเก่งเลยนะ
อืม
กลายเป็นคนแบบกลายเป็นเด็กแบบว่า
ไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์แล้ว
ครับ
ไฟช็อต
เออ
เขาจะกันไม่ให้ตัวอะไรลงมาในบ่อใช่ไหม
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกตัวเงินตัวทองแม่ใช่พวกบ่อปลาพวกบ่อปลาหรือว่าจะเป็นพวกเป็ดไก่อะไรเงี้ยเขาป้องกันพวกตัวเงินตัวทองทั้งนั้นแหละ
ใช่ไหม ใช่เพราะเอาจะเอาไฟฟ้าลวดไฟฟ้ากันเอาไว้อะ
ใช่แต่มันเป็นไฟฟ้าแรงสูงมากนะอันตรายเหมือน
ใช่แล้วนี่มันโดน
เวลาใครที่แบบ
ลูกโดนไง
ไปต่างจังหวัดแล้วเห็นไฟแดงๆตามทุ่งนา
ต้องระวัง
พวกไฟช็อตหนูพวกไฟอะไรเงี้ยอันตรายตายมาไม่รู้กี่คน
ต้องระวัง ต้องเอามือไปแตะใช่ไหม
แม่ก็ไปแตะสิ
เอาลิ้นแตะเลย
ได้
อุ้ยแม่เคยเอาแตะแล้วนะไม่เห็นเป็นไรเลย
เป็นยังไง อ๋อเหรอโอ้โห
แม่เคยดูหนังเรื่องจูราสสิคพาร์คภาคแรกไง ไซโนซอรัสเอาแตะไม่เห็นเป็นไรเลย
เออ
มันก็เอาออกเข้ามาได้นี่ไซโนซอรัสอะ
เออ แม่ก็เลยไม่เป็นไร
แม่ไม่เป็นไร แม่ก็ข้ามมาเหยียบรถเด็กเลย
โอ้โห นะฮะ
จนแม่อยู่ถึงภาคเนี้ย
เออ
ภาคล่าสุด
ล่าสุดไปเลยทีเดียวนะฮะ
นะคะ
อ่ะจบจากคุณกานต์ไปก็ขอให้หายไวๆแล้วกันนะฮะตอนนี้อยู่ในมือหมอน่าจะปลอดภัยแล้วนะครับให้กำลังใจกับฝั่งของครอบครัวนี้ด้วย
อดเจอลูกเลย
นะเดี๋ยว
อดเจอลูกเลย
ไม่ได้เดี๋ยวลูกก็ไปเยี่ยมได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้เขาจะไปเยี่ยมหรือเปล่าแต่ว่าอดเจอลูกไงถ้าเจอกันที่สงที่ศาลก็ยังดีไงเสียดายไม่ได้เจอกัน
ที่โรงพยาบาล อืม อืม ครับเอาละครับเรามาดูอีกหนึ่งคนนะฮะพี่หนุ่มกรรชัยเมื่อวานนี้ก็เป็นหลายคนตกใจเหมือนกันว่าอยู่ดีประกาศกักตัวเลยนะฮะเพราะว่าพี่หนุ่มกรรชัยเปิดใจเล่าสาเหตุตกเป็นกลุ่มเสี่ยงโควิดต้องกักตัวด่วนนะฮะแฟนๆเป็นห่วงกันยกใหญ่เลยหลังพี่หนุ่มกรรชัยเองนะฮะก็ตกเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงต้องรีบกักตัวอย่างเร่งด่วน
ทำไมอ่ะ อ้าว
7-10 วันล่าสุดเองเนี่ยพี่หนุ่มบอกว่าวันนี้ลุ้นอยู่กลัวอาการตอนนี้ยังเป็นปกตินะแต่ว่าอาจจะแบบคิดเองหรือเปล่าระคายคอบ้างแต่ว่าก็ยังตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่าเพิ่งเจอคนที่เป็นเนี่ยเมื่อวานไป
ค่ะ
เจอกันตอนเช้าแล้วก็ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงก็เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยตอนที่แต่งหน้าก่อนเข้ารายการข่าวเที่ยงเนี่ย
ค่ะ
ปกติตนเองเนี่ยจะใส่หน้ากากแต่งหน้าแค่ครึ่งเดียว
ค่ะ
แต่พอมีการออกประกาศผ่อนปรนเนี่ยตัวเลขผู้ป่วยเริ่มน้อยลงก็เลยถอดหน้ากากแล้วก็แต่งหน้าเพราะคิดว่าน่าจะปลอดภัยบ้างแล้วนะครับ
แล้ว สรุป
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก่อนที่จะขึ้นตึกมาก่อนก็ต้องมีการตรวจ ATK กันก่อนอยู่แล้วนะครับแต่เมื่อวานนี้เนี่ยมีน้องทีมงานคนที่ติดโควิดเขาเข้ามาที่ช่อง
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็ยังไม่ถึงคิวตรวจATK นั่นเองนะฮะ
ค่ะ
เลยแวะขึ้นมาเจอตนเองก่อนเพื่อที่จะมาบรีฟเรื่องของแขกรับเชิญ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยตนก็กำลังถอดหน้ากากแต่งหน้าอยู่ไงคุณแม่
ค่ะ
ก็เลยคุยคุยก็บีบกันนั่นแหละไม่ได้ใส่หน้ากากและสรุปว่าน้องคนที่คุยตอนนั้นเป็นโควิดไงเป็นน้องในทีมงานรายการข่าว
ค่ะ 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 ค่ะ
พี่หนุ่มก็เลยต้องมีการประกาศตัวนะฮะว่าขอกักตัวนะครับ7-10 วันนั่นแหละทุกรายการเลยนะฮะล่าสุดเองเนี่ยตรวจ
ค่ะ แล้ว
ATK ไป 5 ครั้งแล้วผลยังออกมาเป็นลบอยู่แล้วก็ต้องกักตัวก่อนนะครับ 7-10 วันแต่เดี๋ยวจะปรึกษาคุณหมออีกทีว่าจะมีการป้องกันอย่างไรนะฮะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะไม่เป็นหรอกค่ะพี่หนุ่มขาไม่ได้มันไม่ได้ติดกันง่ายขนาดนั้นที่ติดส่วนใหญ่เนี่ยโกงเหล้ากันค่ะ
อืม อืม อืม
ที่หนุ่มเห็นมาน่ะ ส่วนใหญ่โกงเหล้าทั้งนั้นค่ะโกงเหล้าแล้วก็แหกปากพูดกันเนี่ยแหละค่ะ อยู่ในโกงเหล้านั่นแหละ
แต่พี่หนุ่มเขา
แหกปากคุยกันฟูฟ้าฟูฟ้าแล้วก็
แต่พี่หนุ่มเขาเสี่ยงสูงนะเพราะเขาบีบกันต่อห่น้าจะมาไม่ได้ไงเขาพูดเอง
ไม พี่หนุ่ม กูคุยกับพี่หนุ่มเมื่อก่อนพี่หนุ่มโทรหากูบ่อยคุยปกติเขาคุยปกติเขาคุยปกติ
อ่า อะไรเมื่อก่อนหรืออะไรคือ
เขาคุยกับฉันประจำ
อ่า
คุยปกติ
ไม่เอาหมายถึงนี่ที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
คือมันอยู่ขึ้นอยู่กับลมหายใจ
เออ
น้ำลายละออง
อืม
โรคนี้มันถึงบาปบุญด้วยนะว่าติดไม่ติดเนี่ยมันอยู่ที่บาปบุญด้วยนะ
เออ เออ
บางคนเนี่ยเสี่ยงจะตายหาไม่ติดอ่ะ
อืม
บางคนเนี่ยไม่ใช่เสี่ยงเลยออกไปครั้งเดียวติดอ่ะ
อืม
พี่ถึงได้บอกว่าโรคนี้มันขึ้นอยู่กับบาปบุญด้วยนะ
อืม
บางคนอยู่กับคนเป็นโควิดแม่งไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ
อืม
ไม่ติดไม่อะไรเลยอ่ะภูมิต้านทานแข็งแรงอ่ะบางคนแม่งเดินผ่านแป๊บเดียวเป็นแล้วอ่ะ พี่บอกเลยพี่เคยเจอคนหนึ่งนะติดโควิดเนี่ยนั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วมีคนสะกิดบอกว่าพี่เต๋าใส่แมสว่าอีนี่มีสิทธิ์เป็นโควิด
อืม
พี่ก็ใส่แมสเลยหลังจากนั้นอีกวันหนึ่งอีนี่แอดมิดเข้าโรงพยาบาลเลย
อืม
แอดมิดเข้าโรงพยาบาลเลยเพราะว่ากูรู้ได้ไงว่ามันเป็นโควิดรู้ไหม
อืม
นี่ละ
เออ
กูว่าอีนี่แปลกๆแล้ว
เออ
อีนี่อาการแปลกมึงไม่สบายหนูไม่สบายแต่มึงไม่ใส่แมสแล้วว่ามึงไม่สบายมึงไม่ใส่แมสกูใส่แมสดีกว่านะคะ
เออ อืม
แล้วแมสเดี๋ยวนี้เนี่ยก็ต้องเป็นแมสแบบดีๆด้วยนะ
เออ
แมสบ้าๆบอๆไม่ได้นะป้องกันไม่อยู่นะบางทีอ่ะแต่ถ้าเกิดเราใส่แมส
ครับ
แล้วก็เขาใส่แมส มั่นใจกันก็ไม่ต้องกลัวนะครับโอกาสที่มันจะเสี่ยงเนี่ย
อืม
น้อยอ่ะ
อืม
น้อยมากอ่ะ
ครับ
เขาใส่เราไม่ใส่โอกาสติดก็น้อยเราใส่เขาไม่ใส่โอกาสติดก็น้อยแต่ถ้าไม่ใส่ทั้งคู่เนี่ยก็ต้องตรวจให้
อืม
ถี่ถ้วน
อืม
นะคะโอมเคยใกล้ชิดของกับคนที่เคยแบบมารู้ที่หลังว่าเขาเป็นกลุ่มเสี่ยงไหมที่คอนโด
โอ้ยมีมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วก็คือเราใกล้ชิดกับคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงชนิดที่ว่า ไปสระผมอะ
อืม
ไปตัดผมพูดผิด
ไปร้านทำผม
เออไปตัดผมมาแหละ
ไปตำผมหรือไปต่อผม
ตัดผม
โอเค อืม
ตัดผมเสร็จแล้วเราก็สระไปด้วยไงตอนนั้นก็คือคนที่สระก็เป็นโควิดไง
อืม แล้วโอมใส่แมสไหม
ไม่ใส่ตอนนั้นก็เป็นคนไม่ใส่
แล้วเขาใส่ไหม
เขาก็ตอนนั้นนะเขาใส่แมส
อ๋อ
เขาใส่แมสแต่เราสระผมเราไม่ได้ใส่เราก็ถอดแงนหน้าคุยกันเงี้ยแงะแงะคุย
อ๋อ อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ ไม่เพราะว่าเขาใส่ดักไว้แล้วไงมันก็เลยเชื้อไม่ถึงโอมไง
เออ แต่ว่าตอนนั้นเอาแต่อมเป็นเสี่ยงสูงนะตอนนั้นถือว่าเสี่ยงสูงเพราะเขาเป็นคนติดเพราะใกล้ชิดขนาดนั้นหมอเขาบอกเลยเสี่ยงสูง
แล้วก่อนเรากลัวไงสมัยก่อนเรากลัวกันไง
คราวนี้ก็ ประจวบบอกว่าที่โอมมาเป็นภูมิแพ้ทั้งปีอยู่แล้วไงแม่พอมีอาการปุ๊บเราก็ panic ไป
อืม เรากลัวแล้วก็กลัว
ก็เลยไปตรวจพอไปตรวจปุ๊บแล้วก็มันก็ไม่ติด
หมอบอกว่าไม่ได้ติดโควิดแต่ติดโรคอื่นมา
เออ ไม่ติดโควิดนั่นแหละ
หมอบอกว่าเราขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
อย่างเมื่อวานนี้ไปหาหมอกระดูกก็เลย ไปที่ AI ด้วยเลยเพราะองค์ก็เป็นภูมิแพ้เจ็บคอวิภารามปากเกร็ด
เออ ไปโรงพยาบาลอะไรเนี่ย วิภารามปากเกร็ด
หมอก็ไปประเมินอาการว่าจะ swab ไม่ swab สรุปแล้วหมอก็เช็คที่ว่า ATK กี่รอบ
แล้วเวลาเข้าไปหาหมอหมอให้นั่งไกลๆไหม
ไกลดี
เนาะเดี๋ยวนี้หมอให้นั่งไกลหมดเลยเนาะ
มีน้องคุณหมอสัมภาษณ์เขาเรียกว่าอะไรวะแม่เขาไม่ได้สัมภาษณ์ดิสอบถามประวัติใช่ไหมหรือว่าสอบถามอาการอ่ะ
เออ เวลาเข้าไปหาหมอเออ
จะไกลแต่ว่าถ้าหมอจะตรวจอ่ะหมอเขาก็ต้องเข้าใกล้อยู่แล้วแต่หมอเขาป้องกันโอ้มีทั้งแมสมีทั้ง
แต่หมอก็ป้องกันแต่ถ้าเกิดหมอไปหาหมอเนี่ยเราจะต้องนั่งตรงนี้หมออยู่ตรงนู้นอ่ะเออ
face shield ใช่เวลาถามเวลาคุยกันอะอาการอะไรอย่างเงี้ยสอบประวัติก็เมื่อวานนี้ก็คือไปปุ๊บหมอก็
ใช่ ฮะ
ถามว่าเจ็บคอไหมอ่านเราก็เจ็บเพราะเราเป็นภูมิแพ้เป็นเหมือนเป็นไซนัสอักเสบโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งหมอก็บอกว่าไม่น่าจะใช่หมอบอกว่ามี
อืม
ไปแบบพื้นที่ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงไหมเราบอกตั้งแต่ปีใหม่มา
อืม
ปีใหม่มาเราอาจจะไปปาร์ตี้เนาะเราบอก2
อืม
อาทิตย์แล้ว ATK อาทิตย์แล้วรอบเป็นลบหมดบอกว่าถ้าหมอบอกว่าถ้าเป็นหายไปแล้ว
อืม
<laughs> หมอบอกถ้าเป็นหายไปแล้วเนี่ย
ใช
มาอะไรตอนนี้หมอบอกวันนี้นะฮะบอกหมอบอกไม่เป็นหรอกน่าจะเป็นภูมิแพ้ของคุณนั่นแหละอาการเดิมเพราะมันมีประวัติอยู่แล้วไง
่ เออ เออ ค่ะ
เออก็ให้ยามาเต็มหมด
แล้วเมื่อไหร่จะได้ฉีดเข็มสาม
โอ้หมอ เดือนหน้าวันที่
เออแล้วทำไมนี่เขาได้ฉีดก่อนเธอล่ะ
ก็ขอลงก่อนเออเดือนหน้าวันที่10
อ๋อเหรอ
11มั้ง11หรือ14นี่แหละไม่แน่ใจ
อ๋อเออ
บางซื่อ
บางซื่อต้องระวังนะ
ทำไมอ่ะ
นักข่าวติดกันเยอะเลย
แม้เดี๋ยวนี้ขอไอ้นี่แล้วเป็นเวลาไปถึงแล้วเราเว้นระยะห่างชัดเจน
นักข่าวติดกันสนั่นหวั่นไหวเลยไปทำข่าวกันนะ
ป้องกันกันไปนะ
อ่ะข่าวต่อไปมีไหม
อ่ะพักเบรกกันดีกว่าช่วงนี้เบรกแล้ว
เอาเบรกแล้วเหรอ ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะนี่เลยดีไนท์คุณผู้ชมหลับลึกนอนเต็มอิ่มนะฮะหลับอย่าง
ครับ
มั่นใจนอนอย่างมีความสุขนะฮะ2 เม็ดก่อนนอนคุณจะนอนเวลาไหนคุณทานดีไนท์ไปเลยนะฮะมี
หลับสบาย
L-theanine ออกฤทธิ์คล้ายกัญชงทำให้สมองของเรารู้สึกผ่อนคลายสารสกัดจากกาบ้าลดความเครียดลดความวิตกกังวลสาเหตุของการหลับยากวิตามิน B12 ดูแลระบบประสาทบำรุงร่างกายสารสกัดจากคาโมไมล์ทำให้หลับง่ายและหลับลึกยิ่งขึ้นนะฮะวันนี้ดีไนท์มาพร้อมโปรโมชั่นหลักร้อยค่ะ
1แถม1วันนี้ราคาพิเศษเพียง380 บาทกับดีไนท์ใครสนใจรีบโทรเลยจ้าเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วนะครับ 0917694693 หรือที่ LINE แอดพิมพ์ใส่ตามด้วยดีไนท์เพราะดีไนท์ดีต่อสมองดีต่อร่างกายและดีต่อคุณนะครับ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ครับ